สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากๆเลย สวัสดีวันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคมนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศ แล้วก็วันนี้จะพาไปกินนี่เลย ไปได้มาจากร้านเอเชียค่ะ คือไรเงาะกับทุเรียน ไปกินกันเลย ไปค่ะ ไปกินกันเลยจ้า ไปกินเอาบรรยากาศด้วยนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศไปด้วยนะ กินเอาบรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดไปเลย มาค่ะทุกคน มากินกันเลย เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง มาเลยค่ะทุกคน กินกันเลย เรามาชิมกันนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหมทุเรียนหมอนทอง ที่ออสโล กล่องนี้มีอยู่4เม็ด กล่องนี้มีอยู่4เม็ด ราคา259โครน อร่อย ตอนนี้จอยก็ยังอยู่ที่บ้านเพื่อนนะทุกคน เพิ่งกลับมาจากในเมือง คนเยอะมาก ไปร้านอีเกียมา น้องโซเฟียได้ ผ้าม่าน ผ้าปูที่นอน ให้ดูบรรยากาศค่ะทุกคน ให้ดูบรรยากาศข้างหลัง เนี่ย ข้างหลังค่ะทุกคน บรรยากาศสวยมาก นี่คือบ้านเขานะทุกคนดู นี่คือบ้านของเขาค่ะ บ้านเพื่อนมันก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศเลิศค่ะทุกคน เนี่ย เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ เอาบรรยากาศตรงนี้ดีกว่า โอ๊ย ซ่อนนั่งกินตรงนี้ดีกว่า เอาบรรยากาศตรงนี้ดีกว่านะ เลิศไหมอะบรรยากาศเลิศไหมอะ เงาะรู้ไหมเพื่อนๆ เงาะราคาเท่าไหร่ กล่องหนึ่ง 500 กรัม ครึ่งกิโลอะ ครึ่งกิโล 500 กรัมเนาะ ก็105 โครน แต่ก็เนาะถือว่าละแฟร์เราพักร้อนพักผ่อนอยากกินอะไรก็กินค่ะทุกคน ขออีกเม็ดหนึ่ง น้องนุชเขาก็จะไม่กินทุเรียนเด็กๆก็ไม่กิน ก็เลยต้องออกมากินข้างนอก อร่อยดีค่ะทุกคน อร่อย ได้บรรยากาศมาก เด็กๆบอกจะลงมาเล่นน้ำ มาจ้ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะกินเงาะกับทุเรียนด้วยกันค่ะ ช่วงนี้จอยมาพักผ่อน ต่างจังหวัดในบ้านเมืองหลวงอาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคน ถ้าเกิดจอยตอบคอมเมนต์หรืออะไรช้าไปก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอโทษนะคะ วันนี้ออสโลอากาศดีมาก อากาศบวก 20 องศา แต่ลักเซลที่บ้านจอยอ่ะ ภาคเหนืออากาศดีกว่าที่นี่อีกนะคะวันเนี้ย พี่แฟรงค์โทรมาเขาบอกว่าวันนี้อากาศบวก 25 องศาอย่างร้อนเลย แต่วันนี้เขาบอกพรุ่งนี้ฝนตกค่ะที่เนี่ย น้องนุชบอก <laughs> ตามสบายเลยพี่จอย นางไม่กินไง นางไม่ชอบกิน นางบอกตามสบายเลยพี่จอย เขาบอกว่านานๆมันมากินทีเนาะ เจอจอยก็ซื้อ โอเคค่ะทุกคน ส่วนคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพอเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องจอยโซเฟียด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ